อ๋อมาสวัสดีครับเอาสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
อ่าพบกัน สายๆของวันหยุดอีกแล้วนะครับวันนี้เรามีเมนูเปิบพิสดารนะครับที่จะพาพวกท่านไปดู ซึ่งบอกตามตรงเลยว่า เมนูนี้ตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาผมเองยังไม่เคยกินนะครับ นะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยว เมนูจะเป็นอะไรนั้น นะครับวัตถุดิบ ที่จะเอามาทำวันนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับผมไปครับไปเลยครับ เอ่อตอนนี้ทีมงานบอกว่าเจอวัตถุดิบตัวแรกแล้วนะครับเจอแล้วเป็นอะไร
นี่ นี่
อ่านี่ครับ Scorpion King เอ่อหรือว่าแมงป่องช้างนะครับ นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาใส่
นะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะครับตัวเป็นๆอ่ะไปก่อน
เอาใส่คุมัน
อ่าได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราไปหาตัวต่อไปครับ ก็เป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ทางบ้านเรานะครับ ไอ้ที่เห็นมีน้ำอยู่นี่ไม่ใช่ฝนตกนะครับเป็น บ่อบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ครับ ไหนไหนไหนดูกัน ทีมงานบอกแล้วว่าทีมงานบอกว่าเจอรูแล้วนะครับ ไหนเอ่ย เออไหน นี่นะครับ หยิบขึ้นมาโชว์หน่อย หยิบมาเลยอ่านี่ ไหน นี่นะครับ ตัวบักใหญ่หนึ่ง อ่าสองแต้ม
สองแต้มแล้ว
ตอนนี้ก็ เริ่มได้มาเรื่อยๆนะครับ
เปลี่ยนบ่
อ้าวนี่นี่เจอแล้วครับเจอแล้ว นี่นะครับถ้าใครที่ไม่รู้ว่ารูของ เอ่อแมงป่องช้างเป็นยังไงนะครับนี่นี่ แบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้ใช่นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานมาขุดดูเนาะ เอาลอง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไหนเอ่ยน่า เห็นไหมครับ นี่เอาให้ดูชัดๆเอาเอาคลิปออกมาเดี๋ยวผมจะถ่าย เอาออกมาเอาออกมา อ่านี่
ตัวเมีย
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ตัวเมีย
ชัดชัดชัดนี่
ตัว
อ่ะจบแล้วครับสำหรับวันนี้ ได้วัตถุดิบอ่า พอแล้วนะครับได้เยอะแล้วพอสมควรเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะได้ขึ้นไปที่เถียงนานะครับเดี๋ยวไปล้าง แมงเงาก่อนเนาะหรือว่าแมงป่องช้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็ นี่เดินทางกลับแล้วไม่ไหวแล้วครับร้อนครับ นี่นะครับวัตถุดิบเรา โอ้ นี่นะครับวัตถุดิบของเราพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว นะครับ พร้อมลงทอดแล้วครับ โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ แมงป่องช้างหรือแมงเงาเนาะเดี๋ยวยังไง ไม่รู้กินยังไงนะครับแต่แต่ว่าทอดเสร็จแล้วเดี๋ยว จะกล้ากินไหมเนี่ย เนี่ยนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวลองดูเนาะ อืม หอมนะครับหอมใช้ได้อยู่ เดี๋ยวลองดูดูดูนะครับ บอกไม่ถูกว่ารสชาติเหมือนอะไร เป็น อ่า มันๆแล้วก็หอม เอ่อรสชาติคล้ายๆถ้าใครเคยกินอ่าไอ้นั่นอ่ะไอ้ไอ้รสด่วนหรือตัวไหมอ่ะใกล้เคียงกันนะครับผมว่านะ โดยรวมถือว่าโอเคครับผม กินได้ครับไม่เป็นไร <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านได้ดูมาจนจบนะครับผม เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวไปหาอยู่หากินแบบ ที่ทางอีสานบ้านเราทำกันนะครับหากินตามท้องไร่ท้องนาเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับเออตาเหลืองบ๊ายบายหน่อยพัดเหลืองพัดเหลืองไม่เห็นนะเอาบ๊ายบายครับสวัสดีครับ